สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกข้อมูลของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่ใกล้ตัวคนชอบช็อปออนไลน์มาก ๆ เลยค่ะ คือปัญหาพัสดุเนี่ยแหละค่ะ ที่บางทีก็เสียหาย บางทีก็หายไปเลย เราลองไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มาดู
ซึ่งเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดเลย แล้วทุกแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเป๊ะ คือการป้องกันครับ โดยเฉพาะเรื่องการแพ็คของ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเรื่อง basic แต่กลับเป็นจุดที่พลาดกันเยอะมาก
จริงครับ อย่างเอกสารง่ายๆ เนี่ยก็ควรใส่ซอง หรือถ้าให้ดีก็ใส่แฟ้มไปเลย
อือหือ
ของที่แตกง่ายนี่ไม่ต้องพูดถึง bubble ต้องมา กันกระแทกต้องแน่น
ต้องหนาๆ แน่น ๆ พอดีกล่องด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่หลวมไปหรืออัดแน่นไป
ถูกต้องครับ เพราะต้องคิดว่าของมันต้องเดินทางไกล เจอทั้งแรงกระแทก สั่นสะเทือน บางทีโดนวางซ้อนๆกัน อากาศเปลี่ยนอีก
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ การแพ็คดีๆ ก็เหมือนใส่เกราะให้ของนั่นแหละครับ แล้วก็พวกกล่องที่ใช้ก็ควรจะสภาพดี ปิดเทปให้แน่นหนาจริงๆ แล้วก็ป้ายที่อยู่ชื่อผู้รับเบอร์โทร อันนี้ต้องชัดเจนมากๆ
ค่ะ
มีเทคนิคเล็กๆ จาก Shopee ด้วยนะครับ เขาแนะนำว่าถ้าเป็นของมีค่าแบบราคาสูงหน่อย ไม่ควรใช้กล่องที่มันโชว์แบรนด์ หรือบอกชัดเจนว่าเป็นอะไร เพื่อแบบว่าลดความเสี่ยงครับ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ เป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่ง แล้วอีกเรื่องที่เหมือนจะง่าย แต่ก็พลาดกันบ่อย คือข้อมูลผู้รับเนี่ยแหละค่ะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องเป๊ะจริง
ใช่เลยครับ พิมพ์ผิดตัวเดียวหรือให้ข้อมูลไม่ครบเนี่ยปัญหาตามมาได้ง่าย ๆ เลยทั้งส่งผิดตีกลับเสียเวลาไปอีก
ๆ เช็คดีๆก่อนส่งนี่ช่วยได้เยอะเลยเนาะ
มากครับ แล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องการเลือกบริการขนส่งให้เหมาะกับของด้วย
อ๋อ ค่ะ อย่างเช่น
อายเลย ดูในแอปได้เลยว่าของถึงไหนแล้ว หรือบางทีมีถ่ายรูปยืนยันตอนส่งถึงมือผู้รับแล้วด้วย ก็สบายใจขึ้นทั้งคนส่งคนรับ
ค่ะ แต่สมมุติว่าเราป้องกันดีสุดๆแล้วนะคะ แพ็คอย่างดี ข้อมูลเป๊ะ เลือกขนส่งเหมาะเหม็ง แต่มันก็ยังเกิดปัญหาขึ้นมาจนได้ ของเสียหายหรือดูเหมือนจะหายไปเลย ขั้นแรกสุดเราควรทำอะไรก่อนคะ
ครับ อันดับแรกเลยคือ ใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วรีบเช็คสถานะพัสดุก่อนเลย หรือที่เรียกว่า tracking อะครับ เข้าไปดูในระบบของบริษัทขนส่งที่เราใช้บริการนั่นแหละครับ
เช็คในแอปหรือเว็บไซต์เขาได้เลย
ใช่ครับ มันจะบอกสถานะล่าสุดว่าของค้างที่ไหนกำลังมา หรือบางทีขึ้นว่าส่งแล้ว แต่ผู้รับยังไม่ได้รับก็มี
แล้วคำว่าสูญหายนี่ปกติเขานับจากตอนไหนคะ
โดยทั่วไปนะครับ ถ้าติดตามสถานะไม่ได้เลย แบบไม่อัปเดตเลย ประมาณสัก 7-10 วันขึ้นไป อันนี้อาจจะเข้าข่ายสูญหาย แต่ว่าระยะเวลานี้แต่ละเจ้าอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องลองเช็คเงื่อนไขเขาดูอีกที
โอเคค่ะ พอเช็คสถานะเบื้องต้นแล้ว รู้ว่ามีปัญหาแน่ ๆ สิ่งที่ต้องทำต่อเลยก็คือ
ติดต่อบริษัทขนส่งทันทีครับ อันนี้ทุกแหล่งข้อมูลแนะนำตรงกันหมด
ต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างคะ
ก็เลข tracking หรือเลขพัสดุครับ แล้วก็ข้อมูลผู้รับผู้ส่ง สถานะล่าสุดที่เราเช็คเจอ แจ้งเขาไปให้หมดเลย
แล้วถ้าเป็นกรณีของเสียหายล่ะคะ ที่เห็นกล่องมาสภาพเยินเลย
อันนี้สำคัญมากครับ ก่อนที่จะเซ็นรับของต้องตรวจดูกล่องก่อนเลย ถ้ามันบุบสลายผิดปกติ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เลยครับ ทั้งสภาพกล่องสภาพของข้างใน ถ้าเปิดดูได้
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเสียหายหนักจริง ๆ อาจจะต้องระบุในใบรับของไปเลยว่ากล่องเสียหาย หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ อาจจะปฏิเสธการรับไปก่อน แล้วรีบแจ้งร้านค้าที่เราซื้อมาทันที
เก็บกล่อง เก็บวัสดุกันกระแทกไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เก็บไว้ให้หมดเลย เผื่อต้องใช้ในขั้นตอนเคลม
แล้วถ้าได้ของไม่ครบ หรือของหายไปเลย
ก็คล้ายๆกันครับ คือต้องรีบแจ้งบริษัทขนส่ง แล้วก็แจ้งร้านค้าหรือแพลตฟอร์มที่เราสั่งซื้อไป อาจจะผ่านช่องทางคุยกับร้าน หรือกดปุ่มขอคืนเงิน เปิดข้อพิพาทอะไรพวกนี้ครับ
ต้องรีบดำเนินการเลย
ใช่ครับ เรื่องหลักฐานกับระยะเวลานี่สำคัญมาก อย่างถ้าดูตามเงื่อนไขของ Shopee เป็นตัวอย่างนะครับ การเคลมนี่เขาต้องการหลักฐานชัดเจน รูปถ่ายวิดีโอตอนแพ็คของ สภาพกล่องภายนอก ของที่เสียหายข้างใน ใบเสร็จ หรือบางทีมีขอหลักฐานการชั่งน้ำหนักด้วย
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องเวลา อย่างของ Shopee เนี่ย ถ้าพัสดุหาย สถานะไม่อัปเดต ต้องแจ้งภายใน 14 วัน แต่ถ้าเสียหายหรือได้ของไม่ครบ ต้องแจ้งภายใน 7 วันหลังจากได้รับของแล้ว
พลาดจากนี้คืออาจจะเคลมไม่ได้
อาจจะยุ่งยากหรือเคลมไม่ได้เลยครับ แล้ววงเงินชดเชยก็ต่างกันไปตามบริการที่เลือกด้วย ส่งธรรมดา ส่งด่วน ส่งของใหญ่ ก็มีเพดานไม่เท่ากัน
ค่ะ แล้วมีกรณีไหนบ้างที่เคลมไม่ได้เลย
ก็มีครับ เช่น ถ้าเราแพ็คไม่ดีเองตั้งแต่แรก อันนี้ขนส่งเขาอาจจะไม่รับผิดชอบ หรือเป็นสินค้าต้องห้ามตามกฎของเขา พวกอาวุธ แอลกอฮอล์ ของผิดกฎหมาย ของละเมิดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ หรือหลักฐานไม่พอ หรือแจ้งเคลมช้าเกินกำหนด ก็เคลมไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเกิดคุยกับขนส่งหรือร้านค้าแล้ว เรื่องมันไม่คืบหน้า รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม มีช่องทางอื่นช่วยไหมคะ
มีครับ เราสามารถร้องเรียนไปที่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคได้ อย่างสภาองค์กรของผู้บริโภค เขามีสายด่วน 1502 ลองติดต่อดูได้ครับ หรือถ้าสถานการณ์มันดูน่าสงสัยมากๆ ว่าอาจจะโดนขโมยไป อันนี้ก็อาจจะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ใครต้องเป็นคนไปแจ้งความคะ ผู้ส่งหรือผู้รับ
โดยปกติแล้วผู้เสียหายก็คือผู้ซื้อหรือผู้รับสินค้านั่นแหละครับ ที่ควรจะเป็นฝ่ายไปดำเนินการแจ้งความ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วเนี่ย เทคนิคสำคัญที่สุดก็หนีไม่พ้นการป้องกันจริง ๆ ทั้งเรื่องแพ็คของให้ดี ข้อมูลผู้รับต้องถูกต้อง เลือกบริการขนส่งให้เหมาะกับของที่เราส่ง แล้วถ้าเป็นของที่ราคาสูงมากๆ การซื้อประกันขนส่งเพิ่มไปเลยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเนาะ
ใช่ครับ ช่วยเพิ่มความคุ้มครองได้อีกระดับหนึ่ง
และสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ การใช้ระบบจัดการร้านค้า หรือระบบจัดการออเดอร์ดีๆ ก็ช่วยลดความผิดพลาดเรื่องข้อมูลได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ ระบบพวกนี้ช่วยจัดการข้อมูลลูกค้าที่อยู่ การจัดส่งได้เป็นระบบมากขึ้น ลด human error ไปได้เยอะ จริง ๆ แล้วมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เริ่มเข้ามาช่วยลดปัญหาพวกนี้ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวก GPS RFID tracking ที่แม่นยำขึ้น มีเซ็นเซอร์ติดไปกับพัสดุเลย วัดได้ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น แรงกระแทก หรือแม้แต่การใช้หุ่นยนต์ในคลังสินค้า การใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงในการขนส่งอะไรแบบนี้ครับ
โห ฟังดูดีจังค่ะ งั้นสรุปปิดท้ายก็คือการป้องกันดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ แพ็คดี ข้อมูลถูกเลือกขนส่งเหมาะ แต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาก็ต้องตั้งสติ เช็คสถานะ รีบติดต่อผู้เกี่ยวข้อง เก็บหลักฐานให้ครบ แล้วก็รู้ขั้นตอนรู้เวลาในการเคลม
ใช่เลยครับ เตรียมตัวดีรู้ขั้นตอนก็ช่วยแก้ปัญหาได้เยอะ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยพอเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านี้อีก พวกเซ็นเซอร์ที่บอกได้หมดเลยว่า ของโดนกระแทกตอนไหน อุณหภูมิเปลี่ยนเมื่อไหร่ หรือ AI ที่เข้ามาจัดการโลจิสติกเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าเรื่องความรับผิดชอบ หรือกระบวนการเคลมไปมากน้อยแค่ไหน หรือมันจะทำให้การป้องกันปัญหาเชิงรุกแบบนี้ กลายเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องธรรมดาที่ทุกคนคาดหวังไปเลย ก็น่าสนใจนะครับ